ครับคราบเริ่มแห้งแล้วครับ โอเคเตรียมวางไว้ครับวางไว้ นะเพราะเราต้องใส่เสื้อผ้าวันละ 8-12 ชั่วโมง นะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนของการซัก เราจะขจัดคราบเหล่านี้ออกไหมโดยเวอร์ทีครับ มีถังซักแล้วก็ถังล้างนะครับ มาดูนี่ครับออกมาจากกล่องนะครับออกมาแล้วนะครับ หนึ่งช้อนนี้นะครับ ประหยัดมากนะครับเราเป็นสูตรซูเปอร์นาโนนะครับ เป็นสูตรที่ขจัดคราบสิ่งสกปรกได้หมดจดนะครับผ้าสีสดใสผ้าขาวขาวเหมือนใหม่1ช้อนนี้ใช้ได้กับผ้า 10-20 ชิ้นแต่วันนี้นะครับเราขจัดคราบน้อยๆนะครับเราใช้แค่ ไม่ถึงช้อน สังเกตครับ พอผม เทลงไปนะครับจะไม่มีคราบลอยเป็นแพเพราะไม่มีส่วนผสมของสารเติมเต็ม นะครับหรือไม่มีส่วนผสมของ กากแป้ง มันกากอะไรทั้งสิ้นเราไม่มีส่วนผสมเราใช้ เป็นส่วนผสมที่นะครับเขาเรียกว่าสูตรซูเปอร์นาโนนะครับจะเห็นไหมครับ จะเห็นตัวเอนไซม์นะครับเห็นตัวผงซักฟอกนะครับลอยขึ้นนะครับทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับละลายตัว ไม่มีรอยเป็นแพนะครับไม่มีรอยเป็นแพนะครับ ได้ปั๊บนะครับพอเรานั่นปุ๊บนะครับเราก็ หย่อนลงไปครับนะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับหย่อนลงไปเราก็เป็นเครื่องซักผ้า จริงๆแล้วผงซักฟอกเวอร์ทีพัทเนี่ยสามารถแช่ผ้าได้ นะครับมากกว่า 1 คืนนะครับอย่างผมเนี่ยเคยแช่ไว้ประมาณ7 คืนนะครับไม่มีกลิ่นอับ ในการแช่ปั๊บสังเกตนะครับในระหว่างที่โดนแช่นะครับ ตัวเอนไซม์นะครับแล้วก็ตัว ผงซักฟอกสูตรซูเปอร์นาโนก็จะไปขจัดคราบให้มันหลุดออกมาเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเห็นไหมครับเห็นคราบมันหลุดออกมาไหม นะครับเนี่ยคราบเริ่มหลุดเห็นไหมครับนี่ครับคราบเริ่มหลุดแล้วลอยนะครับมันก็จะไปซอกซอนซึม ชอนชัยเข้าไปในเนื้อผ้าแล้วก็ทำความสะอาด นะครับทำความสะอาดเห็นไหมครับ คราบเริ่มหลุดนะครับ แค่แช่ไว้นะครับผ้าสีก็จะสดใสผ้าขาวก็จะขาวเหมือนใหม่ทีนี้เครื่องซักผ้าเราก็จะทำงาน นะครับเครื่องซักผ้าเราก็จะทำงาน โดยการใช้ แรงปั่น นะครับเครื่องซักผ้าเราก็จะปั่นอย่างนี้ครับในเครื่องซักผ้าปึ๊บนะครับปั่นจะสังเกตว่าจะมีน้ำจะเปลี่ยนสีนะครับ